แนะนำเกมใหม่เกม Superstar เซิร์ฟไทย ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเกม Superstar ในเซิร์ฟไทยนะคะ ซึ่งชื่อแอปว่า Superstar Thailand ก็อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจการเริ่มต้นนะคะ มันเปิดมามันก็จะได้เลย สามสิบ การ์ด ซึ่งจะมีการ์ด S การ์ด A การ์ด B การ์ด C ผสมปนๆกันมานะคะ ซึ่งการ์ดเนี่ยมีผลมากๆที่จะได้เรียกว่าอะไรอะแต้มเสริมเวลาเราทำคะแนนได้นะคะ มันก็จะมีผลอย่างเช่น คูณสอง คูณสี่ อะไรแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเกม Superstar Thailand ถ้าใครเคยได้เล่นก็อาจจะมีของฝรั่งเนาะหรือไม่ก็ของเกาหลี ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็อันนี้เป็นของเซิร์ฟใหม่นะคะ เป็นของเซิร์ฟไทยก็เดี๋ยวเราจะไปสอนตั้งค่ากันก่อนดีกว่า พวกเนี่ยค่ะ รูปปกรูปอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราตั้งค่าแล้วเราจะได้แบบนี้ นี่ ถ้าเราตั้งค่าแล้วเราจะได้แบบนี้ อันนี้คือ เอ่อ ที่หนึ่งของเซิร์ฟนะคะ อืม เราสามารถตั้งค่าได้หลายๆอย่างนะ แต่คะแนนรวมเขานี่ค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะว่า ห้าอันดับเพลง มันจะเอาห้าอันดับเพลงที่เราทำคะแนนได้ดีที่สุดอะมารวมกันเป็น rank ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปสอนอันนี้อีกทีนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาสอน setting ต่างๆก่อนใส่สถานะ ใส่การ์ด แล้วก็รวมถึงใส่ธีมเป็นศิลปินที่เราชอบนะคะ อ่า เราสามารถใส่ข้อความตรงนี้ โดยการกดตรงนี้ กดบวกตรงนี้ หรืออาจจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว follow me M A L I N T ก็อาจจะได้นะ นี่เราใส่ชื่อเล่นตรงนี้ แล้วก็เราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ด้วย แต่ตอนนี้มินตั้งเป็นพี่จ๋าไททศมิตรนะ เดี๋ยวมินจะลองเปลี่ยนเป็นไฮดูแล้วกัน นี่ นี่เราก็จะได้หน้าเป็นพี่ไอ เราเปลี่ยนสีพื้นหลังได้นะ มีสีบนกับสีล่าง มันก็จะบอกอยู่ว่าเราเปลี่ยนตรงไหนได้บ้าง สีด้านบนเอาสีเดียวกันไปเลย นี่ แล้วก็ แล้วก็มาในส่วนของการ์ด ถ้าเราอยากจะตั้งการ์ดไหนใช่ไหม เราก็กดการ์ดนั้น แล้วเราก็มากดปุ่มนี้ มันก็จะขึ้นตรงนี้ อ่า ส่วน wallpaper ตรงนี้มันยังไม่ขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวเราออกไปก่อน แล้วเราไปที่ร้านค้า มาที่ Lobby Wallpaper แล้วก็จากนั้นเราก็เลือก Collect เลย หรือเราจะสามารถซื้อก็ได้นะ แต่ตอนนี้มีเงินแค่ แปดพัน เอง เพราะว่าเพิ่งซื้อการ์ดไป วอลเปเปอร์โปรดตรงเนี้ย ให้เราไปที่ร้านค้า แล้วก็ไปที่ Lobby Wallpaper และเราก็เลือกมาสัก wallpaper หนึ่ง สมมุติว่าเราจะตั้งเป็น Paper Plane เราก็ต้องมากดตรงนี้ รูปมงกุฎ นี่ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ ส่วนเรื่องธีม เรามาที่ที่เก็บ แล้วเราก็มันก็จะขึ้นธีมแบบนี้ เราเลือกสวมธีม นี่ แล้วเราก็กดมงกุฎตรงนี้ ตอนนี้ก็จะขึ้นครบ ก็จะขึ้นครบแล้วนะคะ
อย่างแรกเลยให้เราเลือกเพลงที่มีคำว่าโบนัส ก็คืออย่างนี้ เพลงที่มีโบนัสเนี่ยจะทำให้เราได้แต้มคูณนะคะ ก็คือข้างบนตรงที่เขียนว่าเลฟโบนัสเห็นไหมทุกคน ถ้าเราเล่นได้ไม่ผิดเลย เล่นได้ perfect เล่นได้ S perfect เล่นได้ good เนี่ย มันก็มันก็จะคูณให้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหม จากที่เราได้ แปดหมื่น มันเพิ่มให้อีก สามหมื่น แบบนั้นแหละค่ะ ที่จะทำให้เราได้แต้มเยอะ แล้วก็ได้ไปขึ้นแรง